เต๋อเฟยขอรับ บทที่ 39 สตรีนางนั้นสะบัดนางกำนัลข้างกายออกไป ราวกับกำลังบ้าคลั่ง แล้วพุ่งไปยังข้างพระบาทของไทเฮา ดวงหน้าซูบผอม จนเห็นโหนกแก้มปรากฏให้เห็น ท่ามกลางเส้นผมอันรกรุงรัง ที่แท้เป็นหลี่กุ้ยเฟยที่ถูกขังอยู่ในตำหนักเย็น การปรากฏตัวของหลี่ซูจิ้งกระทันหันเกินไป ในขณะที่นางกำนัลคนอื่นๆ ยังไม่ทันมีปฏิกิริยาตอบสนอง นางก็พุ่งเข้าไปอยู่ตรงหน้าพระพักตร์เจี่ยงไทเฮาเสียแล้ว และกำลังยื่นมือจะไปกอดพระเพลา เมิ่งซางอี๋เบี่ยงกายขวางตรงหน้าไทเฮาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นดวงหน้าที่ผอมแห้งเหมือนไม้ขีดไฟ ซูบเซียวจนดูไม่ได้ของอีกฝ่าย หัวคิ้วก็พันขมวดแน่น ไม่ต้องฟังนางพร่ำระบายความทุกข์ตรม แค่เห็นสภาพก็รู้ได้ว่านางมีชีวิตอยู่อย่างน่าเวทนาเพียงไร มือคู่นั้นไม่อาจเรียกว่ามือได้แล้ว เพราะแห้งกร้านจนดูเหมือนต้นไม้แก่ ยามกอดขาเล็กของเมิ่งซางอี๋ไว้ ก็ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงแม้แต่น้อยนิด ถึงขนาดสั่นระริกด้วยซ้ำไป อ่อนระโหยจนถึงขั้นนี้แล้ว นางหนีออกมาจากตำหนักเย็นที่มีการเฝ้ายามแน่นหนา กระทั่งมาถึงวังฉือหนิงอย่างราบรื่นได้อย่างไร ระยะทางระหว่างทั้งสองวังไม่ใช่ใกล้ๆเสียหน่อย คราแรกเมิ่งซางอี๋นึกสงสัย แต่ก็เข้าใจได้ในทันใด จึงดึงขาออกจากมือนาง แล้วค่อยๆถอยไปอยู่อีกด้าน มองไปทางไทเฮา เจียงไทเฮาทรงมีสีพระพักตร์ตื่นตระหนก ตรัสเรียกด้วยความสงสัย หลี่กุ้ยเฟย ไทเฮา ขอพระองค์ทรงช่วยองค์ชายรองด้วยเพคะ เขาจวนจะถูกนางอสรพิษนี่ทำร้ายจนตายแล้วเพคะ หลี่ซูจิ้งชี้ไปยังเซินหุยหรูด้วยนิ้วมือสั่นเทาบนใบหน้าเหยเกเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เจ้าสินางอสรพิษ เจ้าเอาชีวิตลูกชายข้าคืนมานะ ดวงตาทั้งสองข้างของเซียนเฟยแดงก่ำถลาเข้าไปทุบตีหลี่ซูจิ้ง สถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้นมาทันใดทว่าเซินหุยหรูเก็บความตื่นตกใจบนใบหน้าไว้ตั้งแต่แรกแล้ว จึงออกคำสั่งเสียงดังให้องครักษ์พาหลี่ซูจิ้งออกไป ช้าก่อน แยกพวกนางออกจากกันซะ ข้าอยากจะฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เจียงไทเฮาทรงโบกพระหัตถ์องครักษ์จึงแยกสตรีทั้งสองออกจากกันทันที เซียนเฟยผมเผ้าสยายกระจัดกระจาย ทว่าหลี่ซูจิ้งกลับมีสภาพดูไม่ได้ยิ่งกว่า ไทเฮา หม่อมฉันถูกใส่ร้าย องค์ชายรองถูกใส่ร้ายเพคะ หลี่ซูจิ้งร่ำไห้คร่ำครวญระบายความคับอกคับใจของตนด้วยเสียงสะอื้นไห้ ทุกคนในตำหนักต่างใช้สายตาเย็นชาไร้เมตตา ไม่ก็สะใจในหายนะของผู้อื่น ไม่ก็เรียบเฉยไม่แยแส มองนางที่กำลังร้องไห้น้ำตานอง ท่าทีเจ็บปวดจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ เซียนเฟยยิ่งกัดฟันดังกรอดกรอด อยากจะขย้ำเนื้อหนังนางทั้งเป็นใจจะขาด แต่เมื่อหลี่ซูจิ้งเผยเบื้องลึกออกมามากขึ้นเรื่อยๆ พวกนางก็ไม่อาจรักษาท่าทีลอยตัว เหมือนไม่มีเรื่องใดเกี่ยวข้องกับตนเอาไว้อีก พวกนางต่างดื่มน้ำแกงไร้บุตร องค์ชายถูกวางยาพิษ จนไม่สามารถมีชีวิตอยู่จนเติบใหญ่ ไม่ นี่จะต้องไม่ใช่เรื่องจริง พวกนางใช้สายตาไม่อยากเชื่อ มองไปทางเซินหุยหรู เมื่อเห็นสีหน้าค้ำซี่สลับกัน และแววร้อนตัวที่ฉายวูบในก้นบึ้งดวงตาของอีกฝ่าย ในหัวก็พันขาวโพลนในชั่วพริบตา เพิ่งจะพูดไปว่าตั๊กแตนหลังสารทฤดู คิดไม่ถึงว่าผลกรรมจะตามมาเร็วถึงเพียงนี้ เป็นฮ่องเต้ตัวจริงจริงๆด้วย พอตำแหน่งมั่นคงก็ลงมืออย่างสะเทือนเลื่อนลั่น ไม่ให้โอกาสหายใจเลยแม้แต่นิดเดียว เมิ่งซางอวี่มองใบหน้าบิดเบี้ยวของเซินหุยหรูแวบหนึ่ง ก้มหน้ายิ้มหยอก ไทเฮา หม่อมฉัน เซินหุยหรูไม่เสียทีที่เป็นเซินหุยหรู ไม่นานก็สงบจิตใจได้ นางกุมท้อง พลางเดินเข้าไปหา คุกเข่าลงตรงหน้าไทเฮา ขณะที่กำลังจะแก้ต่างให้ตัวเอง คิดไม่ถึงว่าพอคุกเข่าลงก็หมดแรงทรุดฮวบลงกับพื้นทันที ลำคอเปล่งเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวดเหลือคณา นางเบิกตากว้าง ออกแรงโอบท้องที่ปวดตุบๆไม่หยุดเอาไว้ หน้าผากผุดเหงื่อเย็น รอยเลือดสีแดงสดค่อยๆซึมออกมาจากกระโปรงทางด้านหลัง เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วเกินไป นอกจากความเจ็บปวดอันรุนแรงแล้ว นางก็ไม่มีสติรับรู้สิ่งอื่นใดอีก ว้าย เหลียงเฟยแท้งแล้ว เหนียนฉือกรีดร้องด้วยความตกใจ ขณะที่สนมชายาคนอื่นๆ ก็ตะลึงลานเช่นเดียวกัน พานางไปไว้ตำหนักปีกข้าง เจียงไทเฮาตรัสด้วยสีพระพักตร์เฉยชา ยามสายพระเนตรอันเย็นเยียบเหลือบผ่านเซินหุยหรูยังแฝงไว้ด้วยจิตสังหารจางๆ แม่นมที่ร่างกายแข็งแรงเดินเข้ามา ยกตัวเซินหุยหรูขึ้น อย่างไม่มีความอ่อนโยนเลยแม้แต่น้อย เหนียนฉือที่ตื่นตระหนกหวาดกลัว ก็ถูกสั่งให้ไปดูแลเซินหุยหรูด้วยเช่นกัน ยามนี้บนพื้นตำหนักมีรอยเลือดสะดุดตาอยู่วงหนึ่ง พวกเจ้าทั้งหมดรออยู่ที่นี่ ข้าจะเรียกหมอหลวงมาตรวจชีพจรให้ ดูว่าสิ่งที่หลี่กุ้ยเฟยพูดเป็นความจริงหรือไม่ แล้วค่อยส่งคนไปพาเหล่าองค์ชายมาพร้อมกัน เจียงไทเฮาบีบสร้อยลูกประคำพร้อมกับเริ่มสวดมนต์บนพระพักตร์ที่พระเนตรปิดลงดูไม่ออกว่าพระอารมณ์เป็นเช่นไรเหล่าองครักษ์รับบัญชาแล้วเดินออกไปหลี่ซูจิ้งหมอบอยู่ข้างพระบาทของไทเฮาอย่างเงียบๆใบหน้ามอมแมมเหมือนกับไม้เปื่อยผุที่แห้งเฉาไม่มีความโกรธเลยแม้แต่น้อยส่วนบรรดาสนมชายาจิตใจไม่สงบนิ่งจึงไม่พูดไม่จาทำให้ในตำหนักเงียบสนิทราวกับป่าช้าหมอหลวงจำนวนหนึ่งที่ร่วมเดินทางไปเขาเชียนฝอกับไทเฮาถูกเรียกตัวเข้าเฝ้าอย่างรวดเร็วองค์ชายหลายคนก็ถูกองครักษ์เชิญเข้ามาในตำหนักใหญ่พอหลี่ซูจิ้งเห็นองค์ชายรองที่ถูกองครักษ์แบกเข้ามาทั้งที่นอนอยู่บนตั่งเตียงนางก็มีปฏิกิริยาขึ้นมาในที่สุดถลาเข้าไปด้วยน้ำตานองหน้ากระดูกต้นขาทั้งสองข้างขององค์ชายรองถูกตีจนหักและเพราะไม่ได้รับการรักษาบัดนี้แม้แต่ยืนก็ยังทำไม่ได้นอกเสียจากว่าจะต่อกระดูกเข้าไปใหม่แต่ถึงจะทำเช่นนั้นต่อไปก็ยังต้องพิการอยู่ดีทุกคราเมื่อฝนตกฟ้ามืดก็จะเจ็บปวดรุนแรงไม่หยุดหลังจากหมอหลวงตรวจวินิจฉัยเสร็จก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าองค์ชายทั้งหลายถูกวางยาพิษร่างกายอ่อนแอยิ่งหากตั้งใจบำรุงรักษาร่างกายอย่างดีสัก 2-3 ปีก็อาจจะใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้แต่อายุไขจะไม่ยืนยาวนักอีกทั้งนอกจากเต๋อเฟยกับนางสนมระดับล่างไม่กี่คนที่ยังมิได้ถวายการรับใช้สนมชายาทุกคนล้วนถูกพิษน้ำแกงไร้บุตรทั้งสิ้นไม่มีใครรอดพ้นแม้แต่ผู้เดียวบรรดาหมอหลวงล้วนเป็นคนสนิทของไทเฮาพวกเขาจึงมีที่ให้พึ่งพิงอีกทั้งได้รับพระบัญชาจากฮ่องเต้มาก่อนหน้านี้เมื่อรู้สิ่งใดจึงพูดออกมาจนหมดสิ้นกระทั่งพวกเขาพูดจบทั้งตำหนักก็เต็มไปด้วยความเงียบสงัด ผ่านไปครู่ใหญ่ถึงได้ยินเซียนเฟยส่งเสียงร้องโหยหวนอันน่าสังเวชจากนั้นก็ตามมาด้วยพวกเฉินเฟยลี่เฟยซึ่งพากันกอดโอรสของตนไว้พร้อมกับร้องไห้เสียงร่ำไห้ปานหัวใจจะแหลกสลายดังก้องไปทั่วอย่างรวดเร็วยามนี้ความคิดของทุกคนมีเพียงหนึ่งเดียวคือจะต้องสับเซินหุยหรูเป็นหมื่นๆชิ้น สุนัขที่กัดคนมักจะไม่เห่าจริงๆ ใครจะไปคิดว่าเหลียงเฟยผู้นุ่มนวลเป็นมิตรลับหลังจะมีเล่ห์เหลี่ยมอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ สำนักหมอหลวงทั้งสำนักล้วนอยู่ในกำมือของนาง ถ้าหากมิใช่เพราะไทเฮาเสด็จกลับวังอย่างกระทันหัน ตำหนักในแห่งนี้ก็คงจะกลายเป็นใต้หล้าของนางและลูกในท้องของนาง ช่างน่ากลัวเหลือเกิน พอคิดได้กระจ่าง สนมชายาหลายคนก็เริ่มตัวสั่นเทา ไม่ใช่เพราะหวาดกลัว แต่เป็นเพราะความเคียดแค้นเข้ากระดูกดำ บุตรต้องมาอายุสั้น แถมตนยังไม่อาจให้กำเนิดบุตรได้อีก พวกนางอยู่ในวังก็ทำได้เพียงแค่รอความตายเท่านั้น ไทเฮา ขอพระองค์ทรงกราบทูลเรื่องนี้กับฝ่าบาทด้วยเพคะ ลงโทษคนผิดอย่างสาสม เซียนเฟยเช็ดน้ำตา คุกเข่าลงตรงหน้าไทเฮาอย่างแรง จนดังตุบ นางเชื่อวาจาของหลี่กุ้ยเฟยแล้ว การตายขององค์ชายห้าจะต้องเป็นเพราะแผนชั่วร้ายของเซินฮุ่ยหรูเป็นแน่ เมื่อคิดว่านางไม่เพียงซาบซึ้งคู่แค้นที่สังหารบุตรของตน ซ้ำยังรับใช้ศัตรูช่วยล้มหลี่กุ้ยเฟย นางก็รู้สึกเหมือนอยู่ไม่สู้ตาย ขอไทเฮาและฝ่าบาทโปรดตัดสินด้วยเพคะ เสียงตุบดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในตำหนักทุกคนต่างพากันคุกเข่าในชั่วพริบตา เมิ่งซางหวีเองก็ไม่สะดวกใจที่จะยืน จึงคุกเข่าตาม ละครในวังวันนี้ช่างสนุกจริงๆ คุกเข่าสักหน่อยคงไม่เสียหายอะไร ใครก็ได้ ไปเชิญฝ่าบาทมา ไทเฮาทรงหยุดสวดมนต์ทว่าพระเนตรทั้งสองข้างยังคงปิดสนิท ราวกับว่ารู้สึกไม่สบอารมณ์กับภาพตรงหน้า ข้ากับฝ่าบาทจะช่วยจัดการแทนพวกเจ้า แต่เมื่อออกจากประตูวังของข้าไป พวกเจ้าต้องปิดปากให้สนิท ห้ามแพร่งพรายวาจาใดทั้งนั้น จงรู้ว่าสิ่งใดควรหรือไม่ควรพูด ไทเฮาทรงวางลูกประคำในพระหัตถ์ลง แล้วค่อยๆลืมพระเนตร ทอดมองไปยังทุกคนที่อยู่ด้านล่างพระที่นั่ง จิตสังหารในแววตาดำทะมึน เหมือนกับพระโพธิสัตว์คนเมื่อครู่เสียที่ไหนกัน หม่อมฉันเข้าใจแล้วเพคะ เหล่าสนมชายารับคำอย่างพร้อมเพรียง โอรสถูกวางยาพิษ ฝ่ายในถูกปองร้าย สิ่งที่เกิดขึ้นแทบจะเป็นการตัดรากถอนโคนเชื้อพระวงศ์เลยทีเดียว เรื่องราวที่สะท้านสะเทือนแผ่นดินเช่นนี้ หากแพร่กระจายออกไป ก็พอที่จะสั่นคลอนแผ่นดินต้าโจวได้ นอกเสียจากพวกนางคิดอยากจะรนหาที่ตาย ให้ครอบครัวถูกฝังไปพร้อมๆกันกับพวกนาง มิเช่นนั้นก็ทำได้แค่ปล่อยให้เรื่องนี้เน่าเปื่อยอยู่ในท้อง แต่คนที่ควรแก้แค้น อย่างไรก็ยังต้องแก้แค้น พอคิดถึงตรงนี้ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่จิกปอกเล็บในมือจนหัก เมื่อฮ่องเต้เสด็จมาถึง เหล่าองค์ชายที่ได้รับความตระหนกตกใจไม่น้อย ก็ถูกพาตัวออกไปแล้ว รอยเลือดบนพื้นก็ถูกทำความสะอาดแล้วเช่นกัน เหลือไว้เพียงหญิงสาวกลุ่มใหญ่ที่มีคราบน้ำตาเปื้อนนองหน้า สีหน้าท่าทางน่าสงสารเวทนา เมิ่งซางอุ๋ยยืนก้มหน้านิ่ง พยายามไม่ให้ตัวเองเป็นจุดสังเกต แต่ก็รู้สึกได้ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยส่งสายตาอาฆาตใส่นาง คนเราก็มักจะเป็นเช่นนี้ ยามประสบเคราะห์ร้ายก็มักจะเอาความในใจระบายใส่คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ อยากจะให้คนทั้งโลกประสบเคราะห์กรรมเช่นเดียวกับพวกเขา เรารู้เรื่องหมดแล้ว กู่เศร้าเจ๋อนั่งลงบนตำแหน่งประธานอย่างสง่าผ่าเผย สายตาหยุดอยู่บนร่างของเมิ่งซังหวีแวบหนึ่งแล้วเบนออกอย่างรวดเร็ว ฝ่าบาททรงคิดจะทำเช่นไร ไทเฮาเริ่มขยับลูกประคำทีละเม็ดทีละเม็ดอีกครั้ง เมื่อได้ประทับอยู่ที่เขาเชียนฝอมาเนิ่นนาน ไทเฮาก็ทรงไม่มีความรู้สึกดีๆต่อพระราชวังที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดีนี้เลยแม้แต่น้อย พอจัดการเรื่องยุ่งยากเสร็จสิ้นก็จะเสด็จกลับเขาเชียนฝอทันที เหลียงเฟยเป็นอย่างไรบ้าง กู่เศร้าเจ๋อมิได้ตอบคำถาม แต่กลับมองไปทางแม่นมจินซึ่งอยู่ข้างพระวรกายไทเฮาแล้วเอ่ยถามเสียงต่ำลึก ฝ่าบาท ขอฝ่าบาททรงจัดการแทนหม่อมฉันด้วยเพคะ เฉินเฟยร้องไห้ดุจดอกหลีที่พร่างพรมด้วยหยาดฝน ร้องขอด้วยความโศกเศร้าอาดูร ระยะนี้นางได้รับความโปรดปรานมากทีเดียว จึงคิดเอาว่าตนคงพอจะมีน้ำหนักในพระทัยของฮ่องเต้อยู่บ้าง แต่คาดไม่ถึงว่ามาถึงตอนนี้แล้วฮ่องเต้จะยังทรงเป็นห่วงนางคนสารเลวคนนั้นอยู่อีก ทรงถูกผีร้ายปีศาจล่อลวงให้ลุ่มหลงไปแล้วกระมัง มิเช่นนั้นจะทรงปล่อยให้นางสารเลวนั่นแผ่ขยายอำนาจจนถึงขั้นนี้ได้อย่างไร พอเฉินเฟยเอ่ยปาก สนมชายาจำนวนหนึ่งที่ระยะนี้ค่อนข้างได้รับความโปรดปรานก็พากันหมอบข้างเท้ากู่เศร้าเจ๋อท่าทางโศกเศร้ารันทดมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากพวกนางรู้ว่าคนที่ให้ความโปรดปรานพวกนางในช่วงนี้มิใช่บุรุษตรงหน้า ไม่รู้ว่าพวกนางจะมีสีหน้าเช่นไร ยังจะรักษาหน้ากากงามพิสุทธิ์น่าสงสารของตัวเองท่ามกลางความโศกสันไว้ได้หรือไม่ พอเหลือบเห็นสีหน้าล้ำลึกยากจะคาดเดาและพายุในดวงตาสีดำสนิทของกู่เศร้าเจ๋อ เมิ่งซางอุ๋ยก็ก้มหน้าลง มุมปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มเยาะเย้ย แอบคาดเดาความรู้สึกของฮ่องเต้ในตอนนี้ การถูกเมฆเขียวกดทับศีรษะ รสชาตินี้คงจะไม่น่าพิสมัยแน่กระมัง บุรุษทั่วไปยังไม่อาจทนได้ แล้วนับประสาอะไรกับฮ่องเต้ผู้สูงส่งเหนือผู้คน พอคิดถึงตรงนี้ รอยโค้งตรงมุมปากของนางก็ลึกยิ่งขึ้น หุบปากให้หมด บนใบหน้ากู่เศร้าเจ๋อเปี่ยมไปด้วยความรำคาญใจ ปลายจมูกได้กลิ่นแป้งประทินโฉมนานาชนิด ขมับของเขาปวดตุบๆ ดวงหน้าที่แม้กำลังร้องไห้ทว่ากลับทวีความงดงาม ไม่อาจทำให้เขาหวั่นไหวได้เลยแม้แต่น้อย เสียงของกู่เศร้าเจ๋อทั้งทุ้มทั้งต่ำ แฝงด้วยความดุดันที่ไม่มีทางมองผิดไป สนมชายาทั้งหลายจึงเงียบเสียงลง หมอบตัวสั่นระริกอยู่ข้างเท้าเขา ไม่กล้าขยับเขยื้อน ทูลฝ่าบาท เหลียงเฟยแท้งบุตรแล้วเพคะ เมื่อครู่มีเลือดออกมา แต่ตอนนี้หยุดแล้วกำลังหมดสติ ยังไม่ฟื้นเพคะ แม่นมจินรายงานตามความจริง ส่งตัวเข้าตำหนักเย็นไปก่อน ไว้รอให้เราจัดการเรื่องราชครูเซินเสร็จ แล้วค่อยลงโทษไปพร้อมกันทีเดียว กู่เศร้าเจ๋อเอ่ยเสียงเย็น เหล่าสนมชายาได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกสะใจ รู้ว่าจากนี้ต่อไปสกุลเซินจะต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่หลวงยิ่งกว่าเดิม หากอยากจะแก้แค้นก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน ถ้าหากเซินหุยหรูตายไปก็จบเรื่อง การอยู่ไม่สู้ตายถึงจะเป็นผลกรรมที่นางสมควรได้รับ เมื่อเห็นฮ่องเต้ทรงลุกขึ้นกำลังจะเสด็จจากไป สนมชายาหลายคนที่คิดว่าตนได้รับความโปรดปรานก็รีบเข้าไปส่งเสด็จด้วยน้ำตา พยายามให้ได้รับความรักความสงสาร เมื่อไม่มีบุตร ความโปรดปรานจากฮ่องเต้ก็เป็นที่พึ่งเดียวที่จะทำให้พวกนางสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปในวังนี้ได้ เมื่อผ่านการคิดวางแผนต่างๆนานา พวกนางก็ลุกขึ้นมาจากสภาพอันยากลำบากได้อย่างรวดเร็ว ค้นหาทางออกให้ตัวเอง กู่เศร้าเจ๋อหยุดฝีเท้า หันหน้ากลับไปมองเมิ่งซางอี แต่กลับเห็นนางชิงเข้าไปประคองไทเฮาก่อนแม่นมจินหนึ่งก้าว แล้วหันกายส่งไทเฮากลับตำหนักบรรทมเพื่อพักผ่อน ไม่สนใจการจากไปของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เขาก้มหน้ายิ้มขื่นผะจากกลุ่มสตรีข้างกาย แล้วสาวเท้าเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ม่านราตรีเคลื่อนคล้อย พระราชวังยิ่งใหญ่ที่ทอประกายสีทองอร่าม ราวกับถูกทาทับด้วยสีดำสนิท ต้นไม้ที่แห้งเฉาสั่นไหว ท่ามกลางกระแสลมหนาวเหน็บ มองดูแล้วน่าสะพรึงกลัวเป็นที่สุด มีเสียงลมหวีดหวิวอยู่รอบด้าน ชวนให้จิตใจคนอยู่ไม่เป็นสุข คืนนี้ถูกกำหนดให้เป็นค่ำคืนที่ไม่สงบคืนหนึ่ง หกวังตะวันออกและตะวันตก มีเสียงทุบทำลายข้าวของเครื่องใช้ และเสียงคร่ำครวญเศร้าสลดของหญิงสาวดังขึ้นเป็นระยะระยะ เหล่าข้ารับใช้ที่เดินตรวจตรายามดึก รีบถือโคมไฟเดินผ่านไปอย่างเร่งรีบ ไม่กล้าหยุดมอง และยิ่งไม่กล้าถามให้มากความ ภายในวังเฉียนชิง กู่เศร้าเจ๋อกำลังก้มหน้าอ่านหนังสือกราบทูลอยู่บนโต๊ะทรงพระอักษร บนชั้นวางภูกันไม้จันทร์สำหรับภูกันส่วนพระองค์กับมีถุงหอมใบหนึ่งแขวนไว้ กลิ่นหอมอ่อนๆ แผ่กำจายออกมาทีละน้อย ชวนให้รู้สึกสงบใจเป็นเท่าทวี ฝ่าบาท เซินหุยหรูฟื้นแล้วพะยะค่ะ กำลังโวยวาย อยากจะขอพบพระองค์ ฉางสี่ตัวปลอมไล่ขันทีผู้เข้ามาแจ้งข่าวออกไป จากนั้นก็เดินเข้ามาในตำหนัก แล้วเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอ่อนแผ่ว แม้แต่คิ้วกู่เศร้าเจ๋อก็ยังไม่ขยับเขยื้อนสักนิด ตรวจอ่านหนังสือกราบทูลต่อไป ฉางสี่ตัวปลอมเห็นเขาไม่แสดงสีหน้าอารมณ์ใดๆ ก็คิดจะถอยออกไป ทว่าเขากลับวางหนังสือกราบทูลที่ลงนามเรียบร้อยแล้วลง และเอ่ยด้วยเสียงเฉยชา ไปกันเถอะ ไปดูเสียหน่อย อย่างไรเสีย พวกเขาก็ต้องคลายปมในใจระหว่างกัน เดินออกไปไม่กี่ก้าว กู่เส้าเจ๋อก็พลันขมวดคิ้ว แล้วหมุนตัวกลับไปอีกครา หยิบถุงหอมบนชั้นวางพู่กัน เก็บใส่ในอกเสื้อ ตำหนักเย็นในยามราตรีดูทรุดโทรมยิ่งกว่าทุกที่ บนพื้นเต็มไปด้วยหญ้าเฮาเฉาที่เหี่ยวเฉา ลมหนาวพัดมาให้เกิดเสียงดังหวีดหวิว ฟังดูน่าอกสั่นขวัญแขวนยิ่งนัก หน้าต่างที่บุด้วยกระดาษในตำหนักถูกน้ำฝนกัดกร่อนจนผุพังไปนานแล้ว ช่วยกันหนาวไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ด้านนอกและด้านในล้วนมีหยดน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งเซินฮุยหรูนอนอยู่บนเตียงที่ชื้นแฉะขึ้นรา มีเพียงผ้าห่มผืนบางผืนเดียวที่สามารถให้ความอบอุ่นได้ ร่างกายท่อนล่างยังคงเปื้อนโลหิต ทำให้กระโปรงหรูฉินเปรอะเป็นวงใหญ่ นางหนาวเหน็บจนตัวสั่นเทา หน้าผากมีเหงื่อผุดเพราะความเจ็บปวด แต่สีหน้ากลับสงบนิ่ง ไม่มีความสิ้นหวัง หรือหวาดกลัวว่าหายนะจะมาเยือนเลยแม้แต่น้อยมาถึงขั้นนี้แล้ว การดิ้นรนทั้งมวลล้วนเสียแรงเปล่า นางจะต้องเก็บแรงไว้พบหน้าบุรุษผู้นั้นสักครา เหนียนฉือเก็บหญ้าเฮาเฉาที่แห้งขึ้นมา ก่อเป็นกองไฟเล็กๆ อยู่ห่างจากเซินหุยหรูไกลลิบ ไม่สนใจความเป็นความตายของนางเลยสักนิดเดียว ตอนนี้นางรู้สึกเสียใจยิ่ง เริ่มคิดถึงชีวิตอันสุขสงบไร้คลื่นลมที่เขาเชียนฝอขึ้นมา เกิดเสียงดังแอดยามประตูตำหนักอันทรุดโทรมถูกผลักออก ดึงดูดความสนใจของทั้งสอง เมื่อเห็นบุรุษด้านหลังฉางสี่ตัวปลอม ดวงตาของทั้งคู่ก็ลุกวาวขึ้นพร้อมกัน ฝ่าบาททรงไว้ชีวิตด้วยเพคะ หม่อมฉันสำนึกผิดแล้วเพคะ เหนียนฉือคานมาถึงเบื้องหน้ากู่เส้าเจ๋อ โขกศีรษะดังปึงปึงปึง ไม่นานบนพื้นก็เปรอะเปื้อนไปด้วยรอยเลือดเป็นวงวง น่ารำคาญจริง กู่เส้าเจ๋อเอ่ยขึ้นอย่างเย็นชา ฉางสี่ตัวปลอม ซึ่งอยู่ด้านหลังเขาสะบัดมือหนึ่งครา เหนียนฉือก็ตัวลอยปลิว กระแทกกับผนังสลบไป เมื่อเห็นฝีมือของฉางสี่แล้ว เซินหุยหรูที่อยู่บนเตียงก็พลันหัวเราะเสียงต่ำ ฉางสี่เป็นตัวปลอม เช่นนั้นฮ่องเต้ต้องเป็นตัวจริงแน่นอน พอคิดได้ว่าตนเอาหอมสงบวิญญาณใส่มืออีกฝ่าย เพื่อวางยาพิษสังหารไทเฮาด้วยตนเอง นางก็รู้สึกราวกับเป็นตัวตลก ทั้งน่าเศร้าและน่าสมเพช หม่อมฉันถวายบังคมฝ่าบาทเพคะ นางเก็บรอยยิ้ม เอ่ยปากอย่างสงบนิ่งยิ่งนัก กู่เส้าเจ๋อมิได้สนใจนาง ถึงขั้นมิได้มองแม้แต่แวบเดียวด้วยซ้ำ เขาค่อยๆเดินไปหน้าเก้าอี้ที่มีเพียงตัวเดียวภายในตำหนัก เมื่อเห็นฝุ่นที่เกาะหนาด้านบน หัวคิ้วก็พลันขมวด ฉางสี่ตัวปลอม รีบเดินเข้าไปถอดชุดคลุมของตน วางรองบนเก้าอี้ทันที อยากพบเรา มีธุระอันใด เขาเอนพิงเก้าอี้อย่างสบายอารมณ์ ดวงตาลึกล้ำดำสนิท มองอย่างแน่วนิ่ง พาให้คนไม่กล้าสบตาตรงๆ สีหน้าของเซินหุยหรูซีดขาวยิ่ง ริมฝีปากแห้งกร้านแตกระแหง มีโลหิตซึมออกมาซิบๆ ดูแล้วน่าสังเวชใจเหลือเกิน แต่ทว่าในใจกู่เศร้าเจ๋อสงบนิ่งยิ่งนัก ไม่เกิดระลอกคลื่นเพราะฝ่ายตรงข้ามเลยแม้แต่นิดเดียว หม่อมฉันกับท่านพ่อ ขอแบกรับความผิดทั้งหมด ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคนอื่นในสกุล ขอฝ่าบาทโปรดเมตตา ทรงไว้ชีวิตพวกเขาด้วยเพคะ เซินฮุยหรูหยัดกายขึ้น ลากร่างกายที่เจ็บป่วยลงจากเตียง แล้วคุกเข่าลงตรงหน้าเขา ชายกระโปรงที่เปื้อนสีแดงเป็นวงใหญ่ มีกลิ่นคาวคุ้งลอยเข้าปะทะจมูก ช่างเป็นภาพที่น่าเวทนาอย่างที่สุดเสียจริง นางกำลังเดิมพันว่าบุรุษผู้นี้ยังคงเหลือจิตใจต่อนางอยู่บ้างหรือไม่
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ